หลังของปีเนี่ยเราก็อาจจะเห็นนักท่องเที่ยวอาจจะ ปรับตัวลดลงจากตอนแรกนะครับแต่ว่าเราก็หวังว่ามาตรการเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยที่ที่นำเข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้จากครม.ใหม่เนี่ยน่าจะทำให้สร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มีนโยบายที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจได้ใน สวัสดีครับวันนี้ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็ได้มีการอัปเดตภาพเศรษฐกิจของไตรมาสสามนะครับซึ่งตอนนี้เรามองว่าเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะดูดีขึ้นนะครับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยปรับเราปรับขึ้นมาจาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้มาเป็น หนึ่งจุดแปด นะหลักๆก็มาจากการที่ ผลของภาษีของทรัมป์เนี่ยทำให้ มีการเร่งตัวส่งออกนะครับแล้วก็มีการเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วก็ยังมีพวก section หรือมาตรา สองสามสอง ที่ยังไม่ได้มา ใช้งานจริงนะครับก็เลยทำให้การส่งออกเนี่ยดีกว่าที่เราคาดไว้นะครับก็เลยทำให้เราปรับประมาณการปีนี้ขึ้นมานะครับช่วงหลังของปีเนี่ยเราก็อาจจะเห็นนักท่องเที่ยวอาจจะ ปรับตัวลดลงจากตอนแรกนะครับแต่ว่าเราก็หวังว่ามาตรการเศรษฐกิจของภาครัฐเนี่ยที่ที่นำเข้ามาเนี่ยก็อาจจะทำให้จากครม.ใหม่เนี่ยน่าจะทำให้สร้างความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็มีนโยบายที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจได้ในในครึ่งหลังของปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่ก็คือตอนนี้เรื่องค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นนะครับว่าอันนี้มันก็เป็นผลพวงตอนนี้เรามองว่ามันเป็นผลจากเรื่องของค่าเงินดอลลาร์นะครับจากทางประธานาธิบดีเนี่ยเข้าไปแทรกแซงความเป็นความเป็นอิสระของการทำงานของทางธนาคารกลางนี่ก็เลยทำให้ปีนี้ทางดอลลาร์เนี่ยอ่อนมาแล้วเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งตัวขึ้นในปีนี้เนี่ย year to date ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยเรื่องเดียวแต่ว่าก็เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าหลังจากผู้ว่าการท่านใหม่เข้ามานะครับรัฐมนตรีคลังเนี่ยเราอาจจะมีนโยบายอะไรที่อาจจะไม่ค่าเงินบาทอ่อนลงได้ในปลายปีนี้ครับ คือตอนนี้เรากังวลเรื่องการเบิกจ่ายที่อาจจะล่าช้านะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยถ้ารัฐบาลมีอายุได้สี่เดือนถึงเจ็ดเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องความต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะเห็นมาตรการ Quick Win ของภาครัฐอันนี้ก็น่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะอย่างที่ที่ได้ยินมาว่าคนละครึ่งจะมาอันนี้ก็น่าจะ ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากขึ้นมานะครับแต่ว่าสิ่งที่เรามองต่อไปก็คือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างเนี่ยรัฐบาลจะสามารถทำอะไรได้ไหมในเวลาอันสั้นนะครับ ที่เห็นมาก็ก็ดีนะครับแต่ว่ายังก็ยังรอดูอยู่นะครับว่ามาตรการจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับจริงๆที่เราอยากเห็นนะที่เคยเคยคุยกันไว้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นนโยบายรถเก่าแลกรถใหม่เพื่อกระตุ้นการ ผลิตนะครับรถยนต์นะครับแล้วก็เอารถเก่าที่อาจจะสร้างมลพิษออกไปนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องการดึงดีมานด์จากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นการดึงพวก คนคนทำงานจากต่างประเทศอันนี้ทำยังไงให้ skill labor เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะกระตุ้นทั้ง demand ด้านอสังหา demand ด้านการใช้จ่ายในประเทศนะครับแล้วก็จะมีเรื่องระยะยาวอันนี้ก็ต้องรอดูอยู่แต่ระยะสั้นเนี่ยผมว่า น่าจะพึงพอใจนี่เอาเทคโนแครตมานะครับแล้วก็เอาภาคเอกชนที่ มีความสามารถเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมว่าในหลายภาคในหลายภาคส่วนเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความเชื่อมั่นแต่ว่ามีข้อจำกัดเรื่องระยะเวลานะครับ